ระวัง 4 ยานี้กินแล้วอาจจะทำให้ไตวายต้องฟอกไตอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้นะยา4ชนิดนี้นะครับที่จะทำให้ไตท่านวายเร็วอันที่1ครับคือกลุ่มยา NSAID ครับหรือกลุ่มยาแก้อักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์มีชื่อว่าแอสไพรินไอบูโพรเฟนนาพร็อกเซน แล้วก็พวก mefenamic acid กลุ่มยาเหล่านี้ครับเป็นยาแก้ปวดที่จะทำให้หลอดเลือดในไตของคุณเนี่ยหดตัวครับแล้วออกซิเจนไปเลี้ยงไตได้น้อยลงการกรองไตลดน้อยลงซึ่งไตของเรานะครับมีหน้าที่ดูดกลับสารอาหารขับออกของเสียและควบคุมสมดุลเกลือแร่และน้ำในร่างกายนะครับรวมถึงสร้างวิตามินดีด้วยดังนั้นถ้าคุณปวดอะไรนิดอะไรหน่อยแล้วก็กินยาแก้ปวดกินหลายโดสนะครับแล้วกินซ้ำๆกินหลากหลายชนิดรวมกันไตวายเร็วมากกลุ่มยาที่2ครับคือกลุ่มยาต้านปฏิชีวนะนะครับหรือกลุ่มยาฆ่าเชื้อไม่ว่าจะเป็นเอไซโคลเวียสเตรปโตไมซินซิโปรฟล็อกซาซินหรือภาษาชาวบ้านนะครับก็คือยาแก้อักเสบทุกชนิดเลยถ้าเพื่อนๆปวดหัวหรือมีไข้นิดเดียวแล้วก็ไปซื้อยาฆ่าเชื้อมากินแบบคุณหมอไม่ได้จ่ายให้นะครับอันนี้ไม่ดีนะครับเพราะเสี่ยงเชื้อดื้อยาเสี่ยงไตทำงานหนักแล้วก็ถ้าเกิดกินไม่ถูกแขนงนะไม่ตรงเชื้อก็ไม่หายนะครับหรือบางทีมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกินดังนั้นก่อนที่คุณจะไปซื้อยาแก้อักเสบมากินเนี่ย พบแพทย์ก่อนตรวจก่อนแล้วให้คุณหมอจ่ายให้นะครับ ยาที่3ครับคือยาขับปัสสาวะหรือว่ายาลดความดันบางชนิดนะครับอันนี้หมอไม่ได้บอกว่าห้ามกินยาลดความดันนะครับแต่ถ้าคุณไปซื้อยาขับปัสสาวะมากินเองโดยที่คุณหมอไม่ได้จ่ายหรือไปเอาของครอบครัวมากินนะครับหรือกินยาขับปัสสาวะเพื่อให้เราเนี่ยลีนหรือให้เราขับน้ำเพื่อลดน้ำหนักนะครับอันนี้ไตวายเร็วมากเลยนะครับแล้วก็การกินยาขับปัสสาวะ2แขนงคู่กันไม่ดีนะครับห้ามเด็ดขาดเลยกลุ่มยากลุ่มที่3ครับคือยาสมุนไพรนะครับยาสมุนไพรจีนยาสมุนไพรอินเดียที่ไม่มีอย.หรือว่าไม่ได้ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานนะครับยากลุ่มที่4ครับคือยาชุดหรือยาลดน้ำหนักแบบชุดนะครับพวกนี้ก็จะมีสเตียรอยด์ใส่อยู่ด้วยเผลอๆนะครับมียาจิตเวชด้วยมียาไทรอยด์ด้วยมียาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยสรุปกินเข้าไปไตก็วายไม่หนำซ้ำตับอาจจะพังหรืออาจจะ yoyo effect ด้วยไหนใครกินยาอันไหนนะครับใครเป็นโรคไตอยู่บ้างอย่าซื้อยาเหล่านี้มากินเองพร่ำเพรื่อโดยเด็ดขาดเลยนะครับไม่งั้นอาจจะไตวายต้องเปลี่ยนไตหรือฟอกไตได้นะจริงไหมถ้ากินยาแก้แพ้ทำให้ง่วงเนี่ยตับไตจะพังนะครับ คำตอบคือยาแก้แพ้เนี่ยไม่ทำให้ตับไตพังนะครับ ยาแก้แพ้เนี่ยขับออกทางไตก็จริงแต่ไม่ตกค้างนะครับ